เพราะการรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาวและมีความสุขต่างหาก คือความท้าทายที่แท้จริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เคล็ดลับพิชิตใจครับ เราเดินทางกันมาถึง episode หก แล้วนะครับ ตั้งแต่การเริ่มต้นไปจนถึงการชวนเดท แต่การจีบสำเร็จหรือได้คบกัน ไม่ได้หมายความว่าภารกิจจะจบลงนะครับ เพราะการรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาวและมีความสุขต่างหาก คือความท้าทายที่แท้จริง วันนี้เราจะมาเปิดเผย สาม กับดักสำคัญ ที่คู่รักหลายคู่มักจะเผลอเดินเข้าไป จนทำให้ไฟรักที่เคยลุกโชน ค่อยๆ มอดลงครับ ถ้าคุณไม่อยากให้ความรักจืดจาง ต้องฟังให้ดีเลยนะครับ คุณคงเคยเห็นบางคู่รักที่ช่วงแรก ๆ ดูรักกันมาก แต่พอผ่านไปสักพัก ความหวานก็เริ่มหายไป ความเบื่อหน่ายเข้ามาแทนที่ หรือบางทีก็ทะเลาะกันบ่อยขึ้นใช่ไหมครับ นั่นเพราะว่าเมื่อความสัมพันธ์เข้าสู่ช่วงที่สบายใจ หลายคนมักจะเผลอทำบางสิ่งบางอย่าง หรือละเลยบางสิ่งบางอย่างไปโดยไม่รู้ตัว ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนปลวกที่ค่อยๆ กัดกินความรักทีละนิดทีละนิด เอาล่ะครับ มาดูกันว่า สาม กับดักที่ต้องระวังถ้าไม่อยากให้รักจืดจางมีอะไรบ้าง กับดักที่ หนึ่ง หยุดพยายามและคิดว่าเขาคงเข้าใจ จำได้ไหมครับว่าตอนจีบกันใหม่ๆ เราทุ่มเทแค่ไหน ทั้งคำพูดดีๆ การดูแลเอาใจใส่ การเซอร์ไพรส์เล็กๆ น้อยๆ พอคบกันแล้วหลายคนกลับหยุดทำสิ่งเหล่านั้นไป คิดว่าคงไม่ต้องพยายามแล้ว หรือเขาคงเข้าใจเองแหละ นี่คือกับดักอันตรายครับ ความสัมพันธ์ก็เหมือนต้นไม้ ต้องรดน้ำพรวนดินอยู่เสมอ การแสดงความรัก ความใส่ใจ และความพยายามไม่ควรหยุดลงเมื่อได้คบกันแล้วนะครับ ลองหาเวลาออกเดทกันบ้าง ทำกิจกรรมที่เคยชอบด้วยกัน หรือแค่บอกรักกันบ่อยๆ ก็ยังดีครับ ความรักต้องการการหล่อเลี้ยงอยู่เสมอครับ กับดักที่ สอง ละเลยการสื่อสารและเก็บทุกอย่างไว้ในใจ พอคบกันไปนานๆ เราอาจจะรู้สึกว่า พูดอะไรไปก็ไม่เข้าใจหรอก หรือเก็บไว้ในใจดีกว่าเดี๋ยวจะทะเลาะกันทำให้ปัญหาเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ และความไม่เข้าใจก็สะสมไปเรื่อยๆ การสื่อสารคือหัวใจสำคัญของทุกความสัมพันธ์ครับ เปิดใจคุยกันในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี เรื่องที่รู้สึกไม่สบายใจ หรือแม้แต่ความคาดหวังเล็กๆ น้อยๆ อย่าปล่อยให้ความเงียบสร้างช่องว่างระหว่างคุณทั้งสองคนครับ ฝึกฟังให้มากกว่าพูด และพูดในสิ่งที่รู้สึกอย่างใจเย็นและมีเหตุผลครับ กับดักที่ สาม ให้ความสำคัญกับโซเชียลมีเดียมากกว่าคนตรงหน้า ในยุคที่โซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน เรามักจะเห็นภาพคู่รักที่อยู่ด้วยกัน แต่ต่างคนต่างก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ หรือสนใจแต่การอัปเดตเรื่องราวในโลกออนไลน์ มากกว่าคนรักที่อยู่ตรงหน้าครับ นี่คือกับดักที่หลายคู่ตกเป็นเหยื่อครับ ลองกำหนดเวลา digital detox บ้าง เช่น ช่วงทานข้าว ช่วงดูหนัง หรือก่อนนอน ลองเก็บโทรศัพท์ไว้ แล้วหันมาใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพแทนครับ การมีสมาธิอยู่กับคนรักที่อยู่ตรงหน้าอย่างเต็มที่จะช่วยเติมเต็มความรู้สึก และสร้างความผูกพันที่แท้จริงครับ อย่าปล่อยให้จอเล็กๆ มาทำลายความสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ของคุณครับ จำไว้นะครับ ความรักก็เหมือนการเดินทางครับ ไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้นหรือจุดหมายปลายทาง แต่คือการที่คนสองคนจับมือกันก้าวผ่านอุปสรรค และเติบโตไปด้วยกันในทุกๆวันครับ ลองสำรวจความสัมพันธ์ของคุณดูนะครับว่ากำลังติดกับดักเหล่านี้อยู่หรือเปล่า และเริ่มปรับเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ เพื่อรักษาไฟรักให้ลุกโชนอยู่เสมอครับ คุณเคยเจอกับดักอะไรในความสัมพันธ์บ้างครับ แล้วคุณรับมือกับมันยังไง มาแชร์ประสบการณ์กันได้ในคอมเมนต์ หรือส่งข้อความมาหาเราได้เลยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ แบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์ของเรานะครับ สำหรับวันนี้เคล็ดลับพิชิตใจต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ